สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามหลังเกมหลังจากจบนัดที่ 9 ของศึกไทยลีก 1 นะครับเริ่มมีความเคลื่อนไหวออกมาหลายด้านมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเนี่ยข่าวสารจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเบื้องลึกเบื้องหลังเพิ่มเติมหลังจากเก็บตกรายละเอียดหลังเกมที่แข่งขันจบไปแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่า ThinkCurve หรือว่าคิดไซด์โค้งสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเปิดมาเจอช่องของผมนะครับแล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันกดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราสินค้าของโกหมึกนะครับแจกให้สัปดาห์ละ2เซตนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับที่ผ่านมาก็อย่าลืมนะครับสแกน QR Code เข้ามาได้เลยครับอุดหนุนสินค้าของโกหมึกหรือว่าบางคนที่ยังไม่เคยกินสินค้าโกหมึกนะครับก็สแกนเข้ามาและบอกว่ามาคิดไซด์โค้งเดี๋ยวจะแจกให้นะครับแบบนี้เลยนะครับไม่มีซ้ำแน่นอนนะที่ผ่านมาแจกหลายๆคนไปให้ชิมกันแล้วก็กลับมาซื้อกันต่อนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็กิจกรรมในรอบต่อไปเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบนะครับเกมในบ้านนัดต่อไปของ BG เจอคู่แข่งทีมไหนเป็นบิ๊กแมตช์ก็ซื้อสะสมเข้ามานะครับใครมียอดซื้อสูงสุดก็ได้สิทธิ์ในการเข้าไปชมเกมเหมือนเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วนะครับติดตามเรื่องหลังเกมเพิ่มเติมอีกหลายมุมที่ผมจะเล่าและเก็บตกให้ฟังครับไปเริ่มต้นที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับตอนนี้ผลงานน่าผิดหวังที่สุดในฤดูกาลครับหากมองจากความคาดหวังของแฟนบอลหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาจบถึงอันดับ 4 ของตารางแต่ว่ามาซีซั่นนี้ยังชนะได้แค่เกมเดียวจากทั้งหมด 9 เกมเป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดของสโมสรตั้งแต่อยู่บนศึกไทยลีก 1 หรือว่าลีกสูงสุดเป็นต้นมานะครับคราวนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจบเกมกับเทโรครับมาริโอ ยูรอฟสกี้ก็พูดออกมาว่าเขาเนี่ยเคยขอลาออกมาแล้วหลังจบเกมกับ BG นะครับแต่ว่าบอร์ดยังคงเชื่อมั่นแล้วก็ตอนนี้เขาจะคุมเกมเจอกับ PT ประจวบในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับก่อนที่เมื่อวานนี้ครับทางบอร์ดบริหารจะออกมาบอกว่ายังต้องรอคุยกับมาริโอก่อนและทางทีมก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปลดมาริโอเลยรวมถึงพร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่ในตลาดเลก 2 จากผลงานที่เห็นนะครับในฤดูกาลนี้ฟุตบอลของเมืองทองยังคงเล่นในวิธีการเดิมครับซึ่งถามว่าวิธีการมันผิดไหมก็บอกว่าผิดไม่ได้หรอกครับแต่ฤดูกาลนี้มันไม่สามารถจบสกอร์ได้หรือพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ลุ้นทำประตูได้มากเท่าที่ควรก็ชัดเจนเหมือนที่เคยคุยกันไปแล้วนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากคุณภาพของตัวต่างชาติซึ่งทดแทนตัวเดิมที่มีอยู่ไม่ได้และตัวนักเตะไทยของเมืองทองก็ไม่ได้มีตัวจบสกอร์มากขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เล่นและพร้อมจะ support ตัวต่างชาติมากกว่าดังนั้นก็ต้องคิดใหญ่และคิดให้เยอะขึ้นครับหากจะปรับเปลี่ยนโค้ชขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ต้องเอามาแยกย่อยทีละประเด็นมันผิดร่วมกันหลายๆฝ่ายนะครับเปลี่ยนโค้ชแล้วสไตล์การเล่นจะเป็นยังไงเพราะว่านักเตะเมืองทองในตอนนี้มันก็เหมาะและถนัดกับวิธีการเล่นเกมรุกหรือว่าการครอบครองบอลไว้อยู่กับตัวก็คือ ball possession และก็เล่นบิวอัพสร้างเกมจากแดนหลังแต่คราวนี้ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าเมื่อคู่แข่งจับทางได้รู้อยู่แล้วครับว่าบอลของมาริโอเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้บอลยาวก็จะเล่นเกม passing ball ค่อยๆครองบอลแล้วก็เจาะซ้ายทีขวาทีเมื่อ speed บอลของเมืองทองไม่ได้เร็วครับค่อยๆไปเท้าสู่เท้าคู่แข่งก็ลงไปรอรับอย่างเกมกับเทโรเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับนักเตะเทโรเนี่ยค่อยๆเดินลงไปรับในแดนของตัวเองเพราะรู้ว่าเมืองทองเนี่ยไม่ทิ้งบอลยาวส่วนใหญ่ก็จะจ่ายบอลเท้าสู่เท้าเวลาเปลี่ยนบอล side to side เปลี่ยนจากซ้ายไปขวาก็ไม่ได้เปลี่ยนเร็วครับเปลี่ยนตามจังหวะของเกมและเวลาเสียบอลนี่คือปัญหาของเมืองทองที่เป็นมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วล่ะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยยัง top form อยู่แล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นักเตะช่วยกันคัดท้ายช่วยกันจัดการกับบอล2ได้แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเล่นเกมรุกเอาคืนคราวนี้พื้นที่คู่แข่งเนี่ยมันไม่เปิดเหมือนในอดีตครับคู่แข่งแพ็คแน่นๆแล้วก็รอเมืองทองหลังลอยแล้วก็โต้กลับมาซึ่งเมืองทองเวลามีบอลดีอย่างที่ผมบอกแต่พอไม่มีบอลเนี่ยเมืองทองมีปัญหาในการเปลี่ยนจากรุกเป็นรับครับ transition กลับมาเนี่ยนะครับตำแหน่งมันเสียหมดเลยจนทำให้ทีมคู่แข่งเนี่ยรู้ทางและก็เสียประตูแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆเจาะด้านข้างก็เข้าเจาะตรงกลางก็เข้าคราวนี้ครับจะปรับใช้กันยังไงจะแก้กันยังไงเมื่อได้มิโรวันรายวัชมาแต่ว่า2เกมเวลามันอาจจะน้อยจนเกินไปนะครับและสไตล์ของรายวัชกับมาริโอแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับฟุตบอลปรัชญาเกมรุกกับฟุตบอลปรัชญาเกมรับเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริงไหมผมว่าคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันไปด้วยกันได้หรือไม่ใน2เกมที่ผ่านมาอันนี้คือกรณีที่เปลี่ยนโค้ชนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้รายวัชมาอยู่กับทีมตามการร้องขอของมาริโอยูรอฟสกี้ซึ่งพอผลงานมันไม่ดีตอนนี้ทีมก็สนับสนุนมาริโอเต็มที่มากขึ้นตัวผู้เล่นก็สามารถจัดเองได้ 100% ไม่มีการมาถกเถียงกันแล้วระหว่างบอร์ดบริหารกับโค้ชนะครับโยนหน้าที่นี้ให้โค้ชเต็มที่ให้ได้ลองได้ทำคราวนี้ประสบการณ์ของมาริโอก็น้อยด้วยต้องยอมรับนะครับการเอามิโรวานรายวัชมาอาจจะช่วยให้การซ้อมมีความเข้มข้นและมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นเพราะบอลของมาริโอเนี่ยชัดเจนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ด้วย motivation อยู่ด้วยความกระหายของผู้เล่นเด็กหลายคนต้องการพิสูจน์ตัวเองต้องการลงสนามเพราะว่าในยุคของกาม่าเนี่ยอาจจะอัดอั้นมาด้วยแต่ฟุตบอลแบบนี้ครับมันมีระยะเวลาของมันและตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับที่ต้องพูดกันตรงๆว่าปรัชญาการเล่นของมาริโอ ถูกท้าทายด้วยประสบการณ์ของหลายสโมสรที่เจอมาและเขารับมือได้แล้วครับอย่างตอนนี้การเปลี่ยนโควต้าต่างๆผู้เล่นในสนามมาริโอได้สิทธิ์ในการจัดการเต็มที่แต่ผลงานมันก็ยังไม่มาอย่างเอริกโจฮาน่าเนี่ยก่อนหน้านี้มีข้อถกเถียงนะครับไม่ดีก็ลงเดี๋ยวตัวจริงเดี๋ยวตัวสำรองตอนนี้หลุดจากทีมไปแล้ว2เกมและผมเชื่อว่าคนนี้ไม่อยู่แน่ครับในตลาดเลข2ยังไงต้องถูกเปลี่ยน1ตัวแต่ว่ามันจะสายไปหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าในเรื่องของการเรียกฟอร์มกลับมาในระยะเวลาอันสั้นกับโปรแกรมที่เหลือณตอนนี้อีกทั้งหมด6เกมนะครับฟุตบอลที่ไม่ชนะฟุตบอลที่ขึ้นไปแล้วจบไม่ได้นักเตะเสียความมั่นใจสะสมมาหลายนัดแล้วครับลูกที่เป็นการเล่นเสี่ยงๆหรือว่าการเล่นเร็วๆที่เคยทำกันได้บอลสวยๆจังหวะที่ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกมันหายหมดแล้วครับเพราะนักเตะมีความกังวลอยู่ในใจในการที่จะจับบอลส่งบอลเล่นบอลความเสี่ยงในการเล่นมันก็ไม่เกิดครับคราวนี้เมื่อกลัวเสียบอลการเข้าทำในแบบที่คู่แข่งจับทางไม่ได้มันก็ไม่เกิดครับฟุตบอลมันก็ไปจังหวะเดิมๆเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาแต่จำนวนในการลำเลียงบอลครับมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานบางทีจังหวะในการจ่ายบอลเนี่ยสามารถที่จะข้ามได้เลยแต่เมืองทองนั้นยังมีจังหวะจับแล้วมองจับแล้วคิดแล้วค่อยให้จนไม่กล้าเข้าทำไปแล้วแน่นอนตอนนี้มาริโอก็ดูจะยอมรับสภาพครับแก้ปัญหาเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายผลการแข่งขันมันไม่มาแต่ก็ต้องทำงานแบบนี้ต่อไปครับและไปเน้นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพจิตใจทำยังไงให้นักเตะทุกคนนะครับมีฟอร์มที่ดีขึ้นมาบ้างในบางคนเพราะตอนนี้ฟอร์มมัน drop หมดเลยครับถ้าเป็นกราฟเนี่ยคือกราฟหัวตกหมดแล้วครับอย่างน้อยแกนในแต่ละแดนครับต้องมีความน่าไว้วางใจแล้วก็สามารถเป็นหัวใจในแกนหลักเพื่อกระตุ้นเพื่อร่วมทีมได้ในสนาม character อย่างสมพรยศตอนนี้เซฟเป็นบ้าเป็นหลังเพราะอะไรครับกองหลังปล่อยหลุดมาตลอดเซนเตอร์ที่เคยแน่นอนอย่างลูคัสโฮชาตอนนี้ก็ดูแล้วไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีมันกลายว่าเกมรับก็ไม่ไหววีรเทพป้อมพันธ์กับพิชายอุทราที่เคยเป็นคู่ partner ที่เข้าขารู้ใจตำแหน่งสับสนไปหมดครับและตอนนี้ฟุตบอลของวีรเทพฟอร์มตกอย่างน่าใจหายทั้งผลงานทีมและผลงานส่วนตัวแดนบนครับสลับสับเปลี่ยนกันแล้วแต่การเล่นร่วมกันยังไม่ดีขึ้นตัวไทยการสื่อสารดีแต่สุดท้ายข้างบนไม่มีคนมาเล่นร่วมกันจังหวะ timing ต่างๆในการจ่ายบอลดูแล้วรายละเอียดพวกนี้ต้องเติมเต็มให้ได้มากที่สุดนะครับจะปล่อยให้เล่นอิสระเหมือนในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้แล้วเพราะว่า sense ฟุตบอลของตัวไทยกับต่างชาติตอนนี้คุณภาพมันห่างกันค่อนข้างจะชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่ามาริโอยอมแพ้กับผลงานในเกมกับประจวบสมมุตินะครับไม่ว่าจะจบเองก็ตามเขารู้ว่าฟุตบอลมันไปไม่ได้ดีกว่านี้เขายอมลงจากตำแหน่งผมเชื่อว่าตรงนี้บอร์ดบริหารก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของการเลือกโควต้าต่างชาติอยู่ดีครับและการจัดการ squad ทีมในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลด้วยมาริโอก็ผิดในผลงานในสนามกับการจัดการภาคสนามแต่เขาก็จัดการตามโจทย์ที่บอร์ดบริหารจัดหามาให้แหละครับตัวที่มี ตัวที่เขาคิดว่าไม่ได้อยากได้เขาก็ต้องเอามาใช้คราวนี้นะครับมันเป็นจุดที่รับไปครึ่งหนึ่งมาริโอออกไปแล้วอีกครึ่งทางบอร์ดบริหารก็ต้องแก้ให้กับโค้ชคนใหม่แต่ถ้าเกิดแฟนบอลเมืองทองบางส่วนบอกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็เรียนตามตรงนะครับว่าบอร์ดบริหารเนี่ยก็คงอยากจะเปลี่ยนใจจะขาดถ้าเกิดรู้ว่าเปลี่ยนแล้วมันดีกว่านี้แต่จุดสำคัญที่มันนอกเหนือจากเรื่องของการเปลี่ยนแล้วดีหรือไม่ดีมันคือเรื่องของการยกเลิกสัญญากับมาริโอโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ออกเองเนี่ยคุณต้องมีค่าชดเชยให้เขานะครับและผมเชื่อว่ามาริโอพูดเสมอว่าเมืองทองคือทีมรักของเขาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันถึงทางตันเขาพร้อมจะหลีกทางให้กับคนใหม่เข้ามาแน่นอนแล้วก็แยกทางกันได้ดีคราวนี้ตัวที่ควรจะมองครับถ้าต้องการจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ให้โอกาสมาริโอทำงานต่อและไปมองว่าถ้าแก้นักเตะเสริมเข้ามาแนวทางของมาริโอยังไปได้ผมเชื่อว่าเอาแบบไม่ต้องคิดอะไรไกลนะครับดิโอโก้หลุยส์ซานโต้ครับที่ต้องการจะลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่แล้วและก็กำลังมีปัญหาอยู่ซึ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยค่าเหนื่อยปัจจุบันผมพูดรอบที่2แล้วนะครับค่าเหนื่อยปัจจุบันผมเน้นย้ำไม่ได้แพงที่คิดและเมืองทองจ่ายไหวแต่เขาเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของค่าเซ็นสัญญาซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ถ้ารายละเอียดมันชัดเจนเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังทั้ง BG เนี่ยพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะครับสถานการณ์ณตอนนี้ขอแค่ติดต่อเข้าไปแบบจริงจังเท่านั้นแหละครับซึ่งเน้นนะครับว่าถ้าต้องการผลตอบแทนในระยะสั้นด้วยวัย 34 ปีของดิโอโก้แต่ฉีกซองกินได้เลยแถมกิเลนผยองเนี่ยเป็นทีมที่มีชื่อชั้นอยู่ใกล้กรุงเทพและไม่ได้มีตัวเลือกในแดนหน้าให้สลับสับเปลี่ยนเยอะเหมือนกับ BG และก็ตอบโจทย์เรื่องของโอกาสในความสำเร็จกับดิโอโก้ก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดด้วยเพราะว่าเจ้าตัวมีเป้าหมายครับอยากจบด้วยการคว้าแชมป์ก่อนเลิกเล่นแม้บอลลีกกิเลนผยองอาจจะยากแต่บอลถ้วยตอนนี้ยังไม่เริ่มเตะอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับดีลนี้นะครับผมเชียร์ให้เกิดขึ้นเพราะว่าสัญญาของดิโอโก้เนี่ยเหลือกับ BG ประมาณ8เดือนคือจบซีซั่นนี้ช่วงเดือนเมษาจะหมดนั่นหมายความว่าถ้าดิโอโก้ไม่อยู่ในแผนของ BG แล้วเมืองทองคุยกันชัดเจนดิโอโก้สามารถมาซ้อมล่วงหน้ากับทีมได้เลยนะครับเพื่อรอลงทะเบียนเล่นในเลก2และก็ช่วงเวลาหลังจากนี้ครับคุณก็คุยกับดิโอโก้เซ็นสัญญาในระยะสั้นไปเลยครับให้จบถึงแค่ซีซั่นนี้พอแล้วก็เอาเวลาไปควานหาตัวต่างชาติใหม่ในฤดูกาลหน้าได้เลยแบบสบายๆหรือถ้าเกิดว่าผลงานของดิโอโก้ดีก็ทำออปชั่นในการต่อเพิ่มไปแต่ปัญหาของเมืองทองในช่วงที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเม็ดเงินที่จะลงทุนในการเซ็นสัญญากับตัวต่างชาติหรือแม้แต่ค่าเหนื่อยต่างๆที่มีปัญหากันมาตลอดส่วนเคสของเอกนิษฐ์เนี่ยนะครับที่คนบอกว่าฟอร์มไม่ดียังไม่สมราคาต้องยอมรับนะครับว่าเขาต้องปรับตัวแต่เกมที่ลงมาในช่วงหลังเนี่ยนะครับนัดกับเทโร ก็เห็นอยู่ว่าเขามีเทคนิคที่ดีและความแข็งแรงความสมบูรณ์ความคล่องแคล่วว่องไวความมั่นใจเริ่มจะกลับมาการเลี้ยงกินตัวจังหวะกระชาก1 2 3เนี่ยเริ่มจะมีแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าได้นักฟุตบอลต่างชาติที่คลาสเหมือนกับที่วิลเลียมป๊อปมีผมว่าดิโอโก้ตอบโจทย์ได้และก็ดิโอโก้ถ้ามีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องจับจังหวะของตัวเองกับเมืองทองได้เล่นร่วมกันซาดอมิสเยฟไม่ได้แย่นะครับแต่เขาไม่มีตัวในการพักบอลและเล่นร่วมผมคิดว่า 2-3 choice เนี่ยนะครับเอามาประกอบกันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่เมืองทองตามหาได้โดยที่ไม่ต้องควานหาไกลๆนะครับผมเชียร์ว่าดีลนี้ถ้ามีโอกาสปิดได้ปิดเลยนะครับและเหตุการณ์ที่ทีมผลงานไม่ดีของเมืองทองเนี่ยมันเคยมีมาแล้วนะครับและเมืองทองเนี่ยยอมทุ่มงบประมาณมากกว่าเดิมในเลข2ครับคือทุบหม้อข้าวของตัวเองไปเลยนะครับบอร์ดบริหารของเมืองทองเคยทำมาแล้วฤดูกาล 2019 ครับถ้าใครจำกันได้เลขแรกออกสตาร์ทแย่เลยครับใช้โค้ชไป3คนแต่ยังลงไปจมอยู่โซนตกชั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าบางทีเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นครับกับเม็ดเงินที่ตัวเองมีจำกัดจำเขียฉะนั้นบอร์ดบริหารเลยยอมครับทุ่มงบดึงตัวอเล็กซานเดรกามาเก่งในเรื่องของบอลเน้นผลเอามาช่วยและก็เสริมต่างชาติอย่างบูโน่กาโยและก็แดเลที่ import เข้ามาโดยตรงจากลีกสูงสุดของโปรตุเกสเลยนะครับเงินเดือนเป็นหลักล้านนะตอนนั้นต้องยอมจ่ายครับสุดท้ายพาทีมเร่งเครื่องและก็กลับเข้าสู่ผลงาน top five ของตารางได้สุดท้ายนะครับผมสรุปเลยว่ามันอาจจะเป็นหนังเรื่องเดิมๆก็ได้ครับคล้ายๆเคสที่ผมเล่าให้ฟังไปด้วยนะครับฉะนั้นถ้ากลับมาสนับสนุนมาริโอยูดอฟสกี้ก็เอาให้เต็มที่เพราะที่ผ่านมาต้องเข้าใจแล้วนะครับว่ามาริโอเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเลือกขุมกำลังเองอย่างเต็มที่แน่นอนเขามีสิทธิ์ในการดูแล้วก็พิจารณาว่าจะใช้นักเตะคนไหนในสโมสรที่มีอยู่ในทีมหรือว่าอะคาเดมี่แต่กับตัวต่างชาติเนี่ยบอร์ดบริหารจะเป็นคนจัดการแล้วก็รับผิดชอบในการเอาเข้ามามาริโอก็ไม่ได้ขออะไรมากมายเลยนะครับขอแค่เก็บชุดเดิมไว้ก็พอแต่ทีมเนี่ยไม่สามารถรั้งตัวของวิลเลียมป๊อปได้จนกลายเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่ตอนนี้มันก็เหมือนกับปัญหาที่ซุกอยู่ใต้พรมโดยมีวิลเลียมป๊อปเนี่ยมันเหยียบเอาไว้ครับพอวิลเลียมป๊อปไปเชื้อมันก็กระจายครับเพราะว่าตัวที่มาแทนเนี่ยมันไม่สามารถมีน้ำหนักและแรงกระเพื่อมมากพอที่จะเหยียบให้พรมนั้นมันไม่เคลื่อนไปไหนคราวนี้นักเตะไทยตัว senior ที่พอหมดสัญญายืมตัวแล้วต้องกลับมาสโมสรทั้งอดิศักดิ์ไกรษรหรือแม้แต่สารัชกัญญาโรจน์ก็มีคำถามเหมือนกันว่าอยู่ในแผนของมาริโอหรือเปล่าประเด็นมันคือว่าเมื่อสโมสรต้องเก็บไว้เพราะว่าปล่อยไปทีมอื่นไม่ได้โค้ชก็ต้องใช้เพราะว่าชื่อชั้นของนักเตะในเกรดนี้เนี่ยก็ยังดีกับผู้เล่นบางคนที่ยังไม่พร้อมจะขึ้นมามาริโอก็พยายามจะใส่สลับสับเปลี่ยนใน squad ให้เหมาะสมในแต่ละเกมและตอนนี้ก็วนมาใช้จนหมดแล้วนะครับทั้งตัวที่อยู่ในแผนและไม่ได้อยู่ในแผนแต่ผลงานมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจหรือจะพูดถึงตัวลูกครึ่งที่บอร์ดบริหารพยายามเซ็นมาทุกๆปีแต่ก็ยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้สักคนเลยนะครับฤดูกาลนี้ไปเอาโรนันเปรเมนแบ็กซ้ายวัย19 ปีมาทำให้ต้องตัดแบ็กซ้ายคนอื่นๆออกจากทีมไปสุดท้ายก็ยังไม่พร้อมในการลงเล่นทำให้ทีมเนี่ยก็มีแบ็กซ้ายคนอื่นที่จะมาเบียดแข่งกับทางวัฒนากรสวัสดิ์ละครเลยครับนี่คือปัญหา ที่บอร์ดบริหารเองก็ต้องรับทราบนะครับว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องแบ่งการรับผิดชอบไปด้วยครึ่งหนึ่งไม่ได้บอกนะครับว่านักเตะพวกนี้ไม่มีคุณภาพทั้งหมดเต็มที่อยู่แล้วแต่มันตอบโจทย์ของทีมไหมในแนวทางของมาริโอนี่คือสิ่งที่ต้องคุยกันและก็เปิดใจกันมากกว่านี้มาริโอไม่ใช่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลนะครับขอพูดถึงเคสนี้หน่อยว่าปืนใหญ่เนี่ยกำลังเป็นจ่าฝูงพอดีอาร์เตต้าต้นฤดูกาลที่แล้วครับจมอยู่ท้ายตารางกับทีมพลังหนุ่มแต่เขากำลังตุ๋นซุปชั้นยอดอยู่ครับคือรอให้เนื้อวัยหนุ่มเปื่อยกับรู้ว่าต้องใส่อะไรให้รสชาติมันกลมกล่อมเมื่อถึงเวลาครับเมื่อรู้ว่าทำอะไรปัญหาคืออะไร อันเนี้ยเขาก็สามารถยืนหยัดแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นมายืนจุดนี้ได้แต่มาริโอกำลังต้มจับฉ่ายครับตอนนี้ครับมีอะไรก็ใส่ลงไปในหม้อหยิบนู่นออกหยิบนี่เข้าไปเรื่อยชิมไปลวกปากไปเกมแล้วเกมเล่าทั้งของดีของไม่ดีใส่ลงไปเปิดไฟแรงบ้างเบาบ้างมั่วไปหมดสุดท้ายวัตถุดิบเละหมดครับรสชาติก็เป็นได้แค่น้ำต้มผักต้มเนื้อธรรมดานี่คือเรื่องที่ปกติของโค้ชที่อาจจะประสบการณ์รับมือกับปัญหาช่วงที่ฟอร์มเนี่ย drop ติดต่อกันไม่ได้ครับเขาจะก้าวข้ามไปยังไงถ้าบอร์ดบริหารไม่ให้โอกาสแต่แน่นอนครับฟุตบอลเมื่อมันไม่ชนะติดติดกันขนาดนี้และผลงานมันแย่ลงมาอย่างน่าใจหายจากฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหมาะสมแล้วครับเพราะที่ผ่านมาผมบอกว่าการปลดมาริโอไม่ใช่คำตอบแต่ณตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองทองมี choice อะไรใหม่ๆหรือยังแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าปัญหาที่บอกนักเตะที่มีคุณภาพมันไม่พอโค้ชคนไหนมาทำก็เหนื่อยมิรวานรายวัชรอต่อคิวอาจจะปาดเหงื่อมากกว่าลูกศิษย์ก็เป็นไปได้เหมือนกันต่อกันที่สวาทแคทนครราชสีมากันบ้างครับตอนนี้ผลงานในสนามถือว่าทำได้เกินเป้านะครับรั้งอันดับ8ของตารางมี12แต้มจาก9นัดแล้วก็ถือว่าจากคนภายนอกมองเข้าไปถ้าเทียบกับเรื่องของตัวผู้เล่นและระยะเวลาในการเตรียมทีมที่ช้าที่สุดในลีกเมื่อเทียบกับทุกสโมสรเควินแบล็กเวลเติมเต็มด้วยวิธีการของเขาที่ผมบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมอึ้งมากและเป็นฟุตบอลที่เล่นน้อยแต่ได้มากบอลไม่ซับซ้อนแต่สามารถได้ผลการแข่งขันที่ดีสถานการณ์ล่าสุดครับในส่วนของงานบริหารดูมีปัญหาสวนทางกับในสนามนะครับเพราะว่าทีมเพิ่งจะมีการประชุมของบอร์ดบริหารที่มีคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาสโมสรและก็ทางฝั่งคุณวรวีมักกุดีที่รับหน้าที่ดูแลการจัดการทีมในซีซั่นนี้แบบเต็มๆนะครับปัญหามันก็มีตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วครับอย่าบอกว่าไม่มีนะครับปกติเนี่ยโคราชจะมีเงินเย็นอยู่แล้วนะครับสำหรับงบประมาณในการบริหารจัดการทีมแต่ละซีซั่นอยู่ที่80ล้านบาทต่อ1ฤดูกาลนี่คือตัวเลขกลมๆนะครับที่ผ่านมาก็ทำกันประมาณนี้แหละครับอาจจะเหลือหรือว่าอาจจะเกินนิดหน่อยไม่ว่ากันแต่ว่าในฤดูกาลเนี่ยครับทั้งฝั่งของคุณวรวีและก็คริสทีมวิเคราะห์ข้อมูลชาวอังกฤษเนี่ยนะครับมีการทำงบประมาณผมทราบมา จะใช้จ่ายในซีซั่นนี้ประมาณ120ล้านบาทอ้าวปัญหามันก็คือว่าตัวเลขมี80คุณอยากได้120คุณก็ไปหาเพิ่มมาแล้วกันในฐานะคนจัดการทีมซึ่งตอนแรกตกลงกันเนี่ยก็แน่นอนครับฝั่งของคุณวรวีเนี่ยจะต้องเป็นคนหามาเติมเต็มจุดนี้แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ยก็ต้องใช้ตามงบประมาณที่มีอยู่เดิมคำถามที่ตามมาก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่างบประมาณเท่าเดิมคุณวรวีจะเข้ามาบริหารจัดการทำไมเพราะทีมต้องการหาคนที่เข้ามาช่วยจัดการทีมแล้วทำให้ทีมยกระดับไปในจุดที่ดีขึ้นนี่คือข้อมูลและปัญหาในช่วงที่ผ่านมาซึ่งมันจะมีการเคลียร์กันมาหลายรอบแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดการ meeting อย่างจริงจังสักทีจนในที่สุดก็มีการคุยกันเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก่อนเกมที่โคราชจะพบกับทางสุโขทัยนั่นเองครับคราวนี้จุดสำคัญที่มันมีประเด็นมาก็คือว่าหลังจากมีสื่อในโซเชียลมีเดียนี้มีการโพสต์ข่าวประมาณว่าในที่ประชุมเกิดปัญหานะครับผมบอกเลยนะครับว่าโอเคแหละเนื้อหาในการที่จะบอกและสื่อสารเนี่ยคุณจะบอกว่ามันไม่มีประเด็นนะครับเพราะสโมสรเนี่ยลงแถลงการหน้าแฟนเพจบอกว่าสโมสรขอชี้แจงว่าการประชุมภายในหากมีมติที่จะให้ข้อมูลออกสาธารณะ จะมีการจัดงานแถลงข่าวให้ทุกท่านทราบแต่เพราะเป็นเรื่องของการบริหารงานการทำงานเชิงลึกของแต่ละฝ่ายจึงขอให้อยู่ในที่ประชุมเท่านั้นและการที่ข้อมูลหลุดออกมาจนส่งผลเชิงลบต่อสโมสรทางทีมจะมีการสอบสวนภายในเพื่อหาผู้นำข้อมูลที่บิดเบือนออกสู่สาธารณะขณะเดียวกันครับสโมสรต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจต่อทีมและนำเสนอข่าวสารของสโมสรมาโดยตลอดนี่คือข้อความช่วงสำคัญที่สโมสรสวัสดิ์แคทเนี่ยมีการโพสต์ในหน้าแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับทาง Facebook คราวนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าเนื้อหาหรือว่าข้อมูลบางส่วนเนี่ยนะครับที่มีการประชุมกันในช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามันเป็นความลับไหมโอเคยอมรับว่าเป็นความลับแต่มันก็คือปัญหาที่จะสะท้อนเรื่องของการจัดการทีมเนี่ยแหละครับคราวนี้ข้อเท็จจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นเนื้อหาบางส่วนที่ผมสามารถสื่อสารได้ผมบอกเลยนะครับว่ามันมีประเด็นเรื่องหนึ่งครับที่ควรจะต้องพูดคุยแล้วก็บอกให้รับทราบกันก็คือประเด็นที่บอกว่ามันมีกรณีของเรื่องการจ่ายเงินค่าเอเย่นนักเตะและก็ค่ายืมตัวนักเตะบางคนผมไม่รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับเพราะว่านักเตะของโคราชในซีซั่นนี้ส่วนใหญ่มาจากหลากหลายสโมสรบางคนหมดสัญญาแล้วก็เซ็นสัญญาไปบางคนที่น่าสนใจมันคือว่ามีนักเตะรายหนึ่งครับ นักเตะรายนี้นะครับคือหมดสัญญาแล้วแต่มีการบอกว่าต้องจ่ายค่าเอเย่นให้กับนักเตะ ซึ่งตอนนักเตะมาเนี่ยนักเตะก็ดีลกับสโมสรโดยตรงนะครับไม่ได้มีเอเจนต์อะไรจนถึงขั้นต้องสอบถามกันว่าเอ้ยนักเตะคนนี้สรุปแล้วคุณมีเอเจนต์มาหรือเปล่าก็คุยไปคุยกันมานักเตะก็บอกว่าไม่มีนักเตะมาเองแล้วก็คุยกับทางสโมสรโดยตรงไม่ได้ผ่านใครผ่านตัวเขาเลยครับเรื่องนี้เลยกลายเป็นว่าอ้าวงบประมาณที่จะมีการเบิกจ่ายไปว่าถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าเอเย่นต์ให้กับนักเตะคนนั้นคนนี้สรุปแล้วเนี่ยนะครับเงินตรงนี้มันเอาไปจ่ายให้ใคร เพราะว่านักเตะเองเนี่ยไม่รู้เรื่องอันนี้คือสิ่งที่มีการสื่อสารกันในที่ประชุมและก็มีหลายเรื่องนะครับที่แน่นอนเอามาเล่าให้ฟังในผมเชื่อว่าข่าวสารพวกนี้ถ้าไม่มีมูลหมาไม่ขี้และที่สำคัญนะครับเรื่องพวกนี้ผมเข้าใจว่าสโมสรก็ละเอียดอ่อนเพราะฟอร์มกำลังดีแต่จุดสำคัญมันก็คือว่าเรื่องในสนามกับการจัดการทีมมันก็เดินทางไปในแบบของมันแต่ไอ้เรื่องนอกสนามคือการบริหารทีมอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะสุดท้ายมันจะวนกลับไปในสนามถ้าเกิดการบริหารทีมมันยังไม่เกิดความชัดเจนนะครับว่าคนที่เข้ามาอย่างคุณบรวีจะทำงานส่วนไหนจะหางบมายังไงจะยกระดับทีมยังไงผมว่ามันต้องเคลียร์กันแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นซีซั่นมันยังไม่เคลียร์ถึงณวันนี้ทีมมันก็เดินต่อไปแต่ทำไมถึงเกิดการ meeting มาหลายรอบแล้วไม่สามารถหาจุดจบที่ลงตัวได้สักทีหนึ่งอันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงนะครับและก็ไม่อยากให้ใครเสียหายแต่ผมคิดว่าโคราชเองเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งทีมที่ตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดเนี่ยนะครับสโมสรยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาในจุดที่ควรจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของโซนอีสานได้ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยด้วยสนามด้วยบรรยากาศของแฟนบอลและด้วยชื่อชั้นเนี่ยนี่คือจังหวัดใหญ่ครับและผมคิดว่ามันไม่ได้พัฒนายากเลยถ้าผู้ใหญ่ในสโมสรซึ่งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสร้างทีมแบบจริงจังให้เป็นสโมสรอาชีพนะครับโดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนแอบแฝงผมว่าทีมมันจะเดินหน้าไปได้เร็วและก็มั่นคงยั่งยืนมากกว่านี้อันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ยมันผ่านเวลามาเป็น10ปีแล้วนะครับซึ่งโคราชจะต้องก้าวข้ามจุดนี้ให้ได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยงบประมาณมันก็อยู่แค่จบฤดูกาลปีหน้าก็ว่ากันใหม่มันจะวนอยู่แบบนี้ครับแล้วโคราชจะไม่สามารถเป็นทีมที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในหัวใจของแฟนบอลแบบยั่งยืนได้ครับปิดท้ายที่ราชันโคขาวกันบ้างครับลำพูนวอริเออร์ที่ตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนแล้วหลังจากที่ตอนนี้เป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครครับและมีแค่3แต้มจาก9นัดปัญหาในสนามก็เห็นได้ชัดนะครับและพูดกันไปแล้วหลายครั้งทั้งการเข้าทำและการจบสกอร์รวมถึงคุณภาพตัวต่างชาติแดนสุดท้ายที่ลงทุนสูงแต่ผลงานยังไม่ดีมีผู้เล่นเจ็บอีกต่างหากโดยเฉพาะในรายของทาเลสที่จะเป็นตัวเลือกในแดนหน้าเชื่อว่าเลข2เติมตัวใหม่เข้ามาเพิ่มแน่ๆแหละครับแต่ว่าตอนนี้ระหว่างทางซึ่งผ่านครึ่งทางของเลขแรกมาแล้วกระแสจากแฟนบอลมีแน่ครับที่มองว่าควรแก้ไขก่อนที่ตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนไหมแต่ว่าณตอนนี้บอร์ดบริหารก็ยังคงไว้ใจทีมงานของโค้ชโอดุสิตเฉลิมแสนให้ทำงานเต็มที่และทางฝั่งของโค้ชเองก็บอกว่าบรรยากาศในทีมยังโอเคครับและจะยังไม่ลาออกในตอนนี้ส่วนปัญหาที่ทีมงานโค้ชและทีมหลังบ้านต้องมองและต้องแก้ไขเนี่ยอันนี้ผมแชร์นะครับผมคิดว่าเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกของทีมครับตอนนี้ลำพูนใช้สนามซ้อมอยู่2ที่แต่ว่าทั้งโค้ชและก็นักเตะเนี่ยนะครับผมว่าทุกคนอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองครับจะไปสนามไหนล่ะก็ซ้อมให้มันเต็มที่ซ้อมให้มันแบบคุ้นชินกับพื้นที่ไม่ใช่ย้ายไปย้ายมาผมเชื่อว่าถ้าไม่มีคลับเฮาส์ของตัวเองเป็นปัญหาอยู่แล้วครับนักเตะไม่สามารถไปเตรียมตัวล่วงหน้าได้จะไป รอเล่นฟิตเนสที่นั่นไปนวดเสร็จปุ๊บไปตั้งแต่บ่ายโมงไปนอนหลับ2ชั่วโมงตื่นมาซ้อมอะไรเงี้ยครับทุกอย่างครับร่างกายเนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัวนักเตะบางคนอยากจะเติมเต็มอยากจะไปอยู่กินที่นั่นเอาให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากไปซ้อมสายไม่อยากพะวงว่าต้องเดินทางยังไงในการไปซ้อมวันนี้ไปสนามนี้อีกวันนึงไปสนามนึงสนามซ้อมเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับทีมฟุตบอลทุกทีมที่จะประสบความสำเร็จจะต้องใช้เวลาอยู่ในสนามซ้อมหรือว่าคลับเฮาส์ของตัวเองเยอะกว่าสนามแข่งอีกนะครับทีมที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมีกันทั้งนั้นพอไม่มีที่อยู่ให้รวมตัวกันหลังแยกซ้อมก็ต้องแยกย้ายครับการเดินทางบางทีก็กระจัดกระจายกว่าจะซ้อมเสร็จเอารีบกลับแต่ละคนบ้านอยู่คนละทิศคนละทางอีกและที่สำคัญนะครับอาหารเย็นของสโมสรมีเลี้ยงให้กินกันหรือเปล่าเพราะที่สำคัญเนี่ยนะครับทุกคนต้องแยกย้ายกันเอาบางทีบ้านไกลการเดินทางเอาไปหาที่กินที่อยู่กันอีกผมบอกให้เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับประเด็นเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆที่ผู้บริหารหลายสโมสรชอบมองข้ามหลังซ้อมเสร็จนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานั่นคือช่วงที่ดีที่สุดในการที่จะเติมเต็มอาหารหรือว่าเติมโปรตีนเข้าสู่ร่างกายให้มากที่สุดตามหลักของวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังจากคุณใช้ร่างกายแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดเซลล์ที่แตกตัวกล้ามเนื้อต้องการการซ่อมแซมในช่วงเวลานั้นครับถ้าคุณกินอาหารในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับการฟื้นตัวของนักกีฬามันจะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่และทันเวลาเพราะว่าร่างกายมันกำลังดูดซึมได้ดีกล้ามเนื้อมันกำลังแตกตัวมันต้องการอาหารเข้าไปเพื่อเติมเต็มแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอาหารคุณแค่มองข้ามว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปก็ไปแยกย้ายกันกินได้ผมบอกได้เลยนะครับว่าระหว่างทางคุณก็จะไม่เห็นนักกีฬากินอาหารที่มีคุณภาพเพราะเมื่อนักกีฬาซ้อมเสร็จนักกีฬาหิวนักกีฬาก็จะกินตามใจปากนี่คือเรื่องจริงเรื่องนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับผมอยากให้ตระหนักถึงปัญหาครับและเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชในตอนนี้ต้องสนับสนุนให้เต็มที่ครับถ้าทีมเลือกแล้วว่ายังไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงโค้ชเปลี่ยนม้ากลางศึกไม่เห็นสมควรก็ต้องสนับสนุนให้เต็มที่ครับในเรื่องที่สามารถทำได้ก่อนแล้วก็เลข2เนี่ยถือโอกาสในการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อยว่ากันตัวต่างชาติจะเอายังไงก็เติมเต็มไปโปรแกรมที่เหลือในเลขแรกผมมองว่าโอกาสยังมีนะครับที่ลำพูนจะประเดิม3คะแนนได้ก่อนที่จะปิดการแข่งขันในเลขแรกนัดต่อไปเยือนหนองบัวพิชยะกลับมาเล่นในบ้านเจอเมืองทองเยือนแบงคอกกลับมาเล่นในบ้านเจอขอนแก่นยูไนเต็ดออกไปเยือนลำปางและก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับสุโขทัยที่สำคัญนะครับต้องไม่ลืมว่าตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมานี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ลำพูนอาจจะฟอร์มไม่ดีนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่สามารถลงเล่นในสนามของตัวเองจริงๆได้เลยเพราะว่าสนามเหย้าอย่างแม่กวงเนี่ยยังไม่เสร็จดีให้พร้อมใช้งานตามกำหนดเดิมเลยนะครับต้องใช้ได้ตั้งแต่เกมกับบุรีรัมย์แล้วนะครับซึ่งแฟนบอลบางส่วนจองตั๋วปีของสโมสรไปแล้วแต่ยังไม่ได้ดูเกมในบ้านที่แท้จริงก็ฝากแจ้งความคืบหน้าแล้วก็เยียวยาย้อนหลังให้เขาทีนะครับเพราะว่าแฟนบอลราชันโคขาวเนี่ยไม่น้อยครับและถ้าเกิดกลับไปเฝ้ารังที่แท้จริงคนเยอะแน่ แถมจะอาศัยความได้เปรียบเรื่องความคุ้นชินสนามและบรรยากาศที่มีเสียงเชียร์เยอะๆเหมือนตอนสมัยเล่นไทยลีก 2 ได้บ้างและทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซด์โค้งกับเรื่องเก็บตกหลังเกมที่นำมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ThinkCurve คิดไซด์โค้งและก็ Facebook กดไลค์กดแชร์ชื่อเดียวกันเมื่อเห็นคอนเทนต์ของผมนะครับสินค้าของโกมือแจกให้ gift set แบบนี้นะครับ2เซตนะครับต่อสัปดาห์ก็สแกน QR Code มาได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เคยอยู่ในกลุ่มนี้และบอกว่ามาจากคิดไซด์โค้งนะครับที่มีโอกาสในการลุ้น gift set แบบนี้นะครับแจกให้หลายรสชาตินะครับปลาหมึกน่ากินนั้นเลยและก็มีผลไม้อบแห้งจากฟรุตมาเนียอยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจซื้อสินค้าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าซื้อไปเก็บไว้กินเวลาดูบอลเพลินๆก็นี่แหละครับสแกนเข้าไปได้เลยมีหลากหลายรสชาติและส่งถึงบ้านแบบฟรีๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ